เฮ้ย เอาขอบเล็กขอบหนึ่งตรงนี้ได้ไหม
พอ
โอ้ย
ไอ้เป้เวลามึงเห็นแมวน่ะ มึงจะเข้าไปทำอะไรมัน เวลาเห็นแมวอ่ะ
ถู
นะ
ถู
เตะ
<laughs>
โอ้โหเป็นคนไม่ชอบต้นไม้เลยสิ
โดนโดนโดน
Check the mic and make sure it sound right, boy.
กูติด1 ใน 3นะเว้ย
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Top Channel อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็อยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ
ไอ้ลูกบอลไม่เอามานี่เว้ย
เอา
เดี๋ยวมา
มาทำไมอ่ะ วันนี้เราจะมาเล่น
อยากเอามาอีก
ทำไมไม่เอามา
เกม
ลืม เอามาไว้ควงคน
แต่
ห้ามพูดคำที่อยู่บน
มันอยู่ข้างหลังบ้านกูใช่ไหม
ใช่ใช่เอาไว้อยู่
หัวนะครับ
อ๋อ
เราจะเอาคำมาแปะไว้ด้วยนะครับ
ไอ้นั่นแหละกูบอกแล้วให้มึงเอามาเอามา
ก็ลืมไง
แปะบนหัวนะครับ
นี่ก็ไม่ยอมเอามา
ก็บอกแล้วก็บอกแล้วให้เอามาเลยนะ
แหม
โอ้ย
อะไรเนี่ย
ไม่ไปคุยกันแต่มา
คุยกันไหนกูเบิดไม่เป็นไร
เกี่ยวอะไรนี่น่ะคนก็คุยกัน
เสียงแม่งเข้าหูงงงิงงงงิง
โอ
โอ้โห้ อยู่ คนที่แพ้ก็จะโดนเขียนนะครับ
ว่ามึงเล่นอะไรนะพาราไหม
เขียนเมจิกตรงนี้เนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปแปะคำที่
สกินสวย
สวยสวยสวย
บนหัวเลยนะครับ
วางให้เล่นไปโอเด
เอ้ยเฮีย
มา
สกิน
เรามาเริ่มแปะกันเลยครับ
แม่งทิ้งหน้า
1 hour later.
โอเคครับเราก็แปะเสร็จแล้วนะครับมาเริ่มกันเลยครับ
นะ
เฮ้ยเอาเอาเดี๋ยวเอา
เอา
ไอ้เป้มึงอยู่บ้านอะไร ฮะ อยู่บ้านอะไร
ฮะ วางกระโดน
หาว่าไป
ใช่
เอา
เอา
ไหม
ดีๆมึงอยู่บ้านอะไร
ก็ดีแล้วนี่
หาไอ้อุ่มอ่ะ คุยกันมึงไปไรให้มึงนะ
แล้วไอ้เป็นมึงอยู่บ้านโคกอะไรวะโคกแสงทอง
อ่ะ
ใช่ไหม
อะไร บ้านวางกระโดน
ใช่ไหมน่ะ
โคก
พี่แดเวลาพี่แดเห็นผู้หญิงอ่ะพี่แดรู้สึกยังไง
ฮะ
ผู้หญิง ใบอ้ออ้อน่ารัก แบบ
อ๋อ
ใบอ้ออ้ออะไรเงี้ยมันรู้สึกยังไงอาการ
อ๋อ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไอ้อูเมื่อวานมึงทำอะไร
จริง ฮะ
เมื่อวานมึงทำอะไร
นอนเล่น
นอนดิ
อืม
มึงกี่โมง กี่โมงเองเนาะ
นอนเล่น
นี่มึงกี่โมงเองเนาะ
นอนเล่นใครจะขี้โมก
เดี๋ยวชอบ
อ่าน <laughs> โดนแล้ว
ฮะ
ฮะ
เอา
อะอะไร
มันว่าแล้วกิน
เอาโอ้ไอ้เหี้ย
เอ้า ไอ้เบ้
โอ้ยเปลี่ยนคำเปลี่ยนคำมีคำสำรองไหม
เอ้ยเปลี่ยนคำ
มีคำเอาเปลี่ยนคำเปลี่ยนคำ
โอ้โห
คิดได้ยังไง ใครมันมีเอาสมองส่วนไหนคิดเนี่ย
ไม่ใช่ต
ปวดเยอะ
อนแรกกูคิดว่าเอ้ยคำยากมันจะดีสุดท้ายคำยากที่หายเลยแต่ละคน
โอ้ งงเลย
ไอ้เป้เวลามึงเห็นแมวน่ะ มึงจะเข้าไปทำอะไรมัน เวลาเห็นแมวอ่ะ
ถู
ฮะ
ถู
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับนอกจากถูน่ะ
เอา ถูไง เอา
ฮะ
เตะ
ถูกไหมก็ได้
เบียร์มาอยู่นี่นานไหมมานานยัง
ก็ไม่เท่าไรนะ
ไม่อะไรไอ้วง
อืม
ชอบต้นไม้อะไรดีกว่า
มึงอะ
ชอบต้นอะไรอ่ะ
โอ้โหเป็นคนไม่ชอบต้นไม้เลยสิ
โดนโดนโดน
โดนแล้วครับหนึ่งคนครับเฮ้ย
หนึ่งคนไปแล้ว
นี่เลยเขียน
เขียนดี
มาเดี๋ยวกูตัดเอง
มันเป็นกติกาดิ
อันเดียวใช่ไหม
เออเดี๋ยว
ดีๆนะเป้ ดีๆนะเป้
เออ โอ้โหยากด้วย
นั่นเด้ง มึงนี่เนาะ
ลอง
ให้ลองเพลงให้ฟังเห็นไหม
พาราดอก
เอาลองเริ่มมาจากไอ้ผมเลย
โอ้ ลองไม่เป็น
เอาพี่เสดอนะ
ลองเริ่ม
เฮ้ยเพลงอะไร
มา เพลงอะไรก็ได้ลองมาเลย
รักคนโทรมาใครลองเป็นวะ
ไอ้เป้ลองได้
เอาลองมาลองเพลงอะไรก็ได้เรียงมาเลยคนละเพลงมา
ลอง
เอาเร็วๆคิดนานขนาดนั้นนี่
เรื่องแกหัวโซสุดเริ่มก่อนเลย
เกี่ยวอะไรกันอีก เอาเลย
เอาเป้มึงจัดการเลย
เพลงมึงชอบใครอยู่วะ
โชว์เลย โชว์เลย
อะ
มึงชอบใครอยู่ตอนนี้
ลิซ่า
อี อุ
ตอน้นี้ซ่าไม่แค่ชอบละมั้ง
ย อุ้ย
ดูหน้าตาด้วย
ในหัวคิดอย่างนี้แล้วมึงเนี่ย
อืม
ไม่ใช่มึง
ใช่ไหมน่ะ
เธอมึงอะ
ใช่ไหม
ชอบเธอ
เออเลย
สาวๆอะไรเฮ้ยเฮ้ยโดน
เฮ้ยเออเออเออ
เฮ้ย โดนโดนโดน
อะไร อะไร
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
คำบนหัว
ก็มันเยอะมาหือไม่ใช่เหรอ
เอา
เฮ้ย
เออ
หืออะไร
อะไร
เอาเฮ้ย
หืออะไร หือก็หือ
โอ้ยนิดเดียวยังไงก็โดนนะ
โดนแล้ว
โดนโดนโดน
เอา โดนอะไรโอ้โห
อู้ อู้อู้
โอ้ยนิดเดียว
อู้อู้อู้
โดนนิดเดียว
โอ้ยแค่นี้นิดเดียวรู้
กูจริงกูจริง
เวลาที่แดดทำงานเรารู้สึก เป็นยังไงกับงาน
รู้สึก
รู้สึกยังไงความรู้สึกเวลาทำงาน
เหนื่อย
รู้สึกเบื่อ
เบื่อ
เฮ้ยไม่มีดีวะ มึงชอบใคร
นะ
ดอกไม้มึงชอบดอกไม้อะไร
ชอบดารา
ดาราชื่ออะไร
เจ้าว่ากูไม่รู้ชื่อ พี่แดดล่ะ
ดาราฮะ กลัวโดนเนี่ยพูดออกไปมาก
เอาว่าโดนอะไรก็นั่งดินอยู่เนี่ยจะมากลัวโดนทำไม โอ้โหเทวดาหนึ่งนี่พูดปล้าปล้าปล้า
ๆก๊อกน้ำสีอะไร
สีเหลือง
Yellow เอาไม่ใช่
เอาสิ
โอ้อะไรวะ
ว่าไม่ต้องถึงรอบสองรอบแรกได้มั้ย
สยางสยางสยางสีอะไร
นะครับ
สยางสีอะไร
สีฟ้า
แม่นไหมนะ ดูดี
ในชีวิตมึงเคยชอบใครไหม
เอาถามแต่ชอบชอบอย่างนี้เลย รักทุกคน
ๆมาแล้ว
นิดเดียว โอ้พอเร็ว มาครับรอบสองเลยครับนี่ครับ ให้เขียนทุกคนนะครับ พี่แดด เอา
เอาเอา
จะพูดอะไรก็พูดมา
เอาเหรอ
พูดไป
พูดอะไร กินข้าวยัง
2 บวก 4 บวก 8 บวก 16 บวก 15เท่ากับเท่าไหร่
อ้าวโอ้
2 หาร 5 บวก 8 ลบ 3
20
โหดโหด
ไอ้บุ๋มมึงกินข้าวยัง
ฮะ
มึงกินข้าวยัง
ฮะ
กินข้าวยัง
อะไรฮะอย่างเดียวไม่ได้
เออมึงฮะ
เออ
เย้กินข้าวยัง
นะ
กินข้าวยัง
ไม่หิว
ใช่ไหม
ไอ้เป้
ฮะ
มึงเป็นคนเก่งนะ
ไม่รอเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่มีว่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยว
อะไรไม่มีใครพูดอะไรเลยพูดเลย
มีแต่ระแวงไง
ระแวงชิบหาย
อย่าพูดแล้วพูดเลย
โหดเลย
อันนี้อะไรวะ
เมจิ
อ้าวทำไมมันเก่งเถอะวะ
เออ เก่งมา
เก่งไหมล่ะ
อัจฉริยะแท้
เออ
ใครเอามาเนี่ย
มึงเรียกว่าอะไรอันนี้
ใครเอามาเนี่ย
มึงเรียกว่าอะไรเนี่ย
ฮะ ปืน
ใช่ไหม ปืน
พี่แดงมื้อเช้าพี่แดงเปิดร้านกี่โมง
ลองเพลง เปิดร้านกี่โมง
โอ้โหคิดยาก
ขึ้นนานเถอะ ไปตอบดิ
จำไม่ได้
มันจะหามึงมากี่โมงเนี่ยมึงอ่ะ มึงมาร้านพี่เดชไหมน่ะ
9 โมง9 โมงเป๊ะ
แน่ ใช่ไหม
9 โมงเลย
ตอนพี่เปเรียนจบปวสนี่ได้ความรู้อะไรมาบ้าง
เดี๋ยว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 
เฮ้ยอะไร
อะไร
อะไรจะ
อะไร
เดี๋ยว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 
ถามว่าได้ความรู้อะไรมาบ้าง
เดี๋ยว
ก็อะไรนั่นไงก็อะไรอยู่บนหัว
อะไร อะไรวะ
เดี๋ยว
อะไรอยู่บนหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับเดี๋ยว
ไม่ใช่
ใจเย็นด้วย
นิดเดียวพอ
โอ้
อ้าว ต้องเปลี่ยนดิ
โอ้พี่เปเลย
เออ ฮะ อะไร
เอาสุดๆเดี๋ยวคนหนึ่งเออนะ แล้วก็ไปล่างคือเก่า
เรียกแก อันนี้ยัง
อะไร
ขายของอ่ะแกปิดประตูยัง
ปิดประตูยังไม่รู้
โดนแน่
รู้ยัง
ยังยังยัง
มันว่าอะไร
ยังเฮ้ย
ยัง เป้ดักดัก
ยังไม่ได้ดูเลย
คนละนิดพอนะ
ฮะแม่ก็ทำนี่เดี๋ยว
กูจะทำให้เยอะนะ
โอ้ย
เอามึงก่อน เดี๋ยวมาด้วยเดี๋ยวมาด้วย
เอาออกนะเอาออกนะเอาออกนะ
บ้าดิเดียแพ้แล้วมาอีกทำไมโอ้ย
ได้คนละครั้งเนี่ย
เออได้
เอาออกนะ
พอ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยโหโทษ
พอแล้ว
เออ ไปดู
พอ
โอ้
ยังไม่ตีเลย
โอ้ดูใจแก
เออ
กินแล้ว
เออ
โอ้ดูใจละ
ดูดู เอาดู
แต่ FC ทั้งบ้านจะจำหน้ามึงไม่ได้
ดูใจละดูใจละเออ
เออดูดูพี่เดียนะเอา
โคตรโกงอ่ะ
ดูพี่เดียแม่นั่นเลยนะ
คนอื่นก็นั่งนิ่งกิ๊บอ่ะ เอาดีอ่ะ
โอ้ย เร็ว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 
เอาผ่านมาเลย
มามามา
ขอบตาไปเลยนะ
พอแล้วพอแล้ว
เออพี่เดีย
FC ทั้งบ้านจะจำไม่ได้ไง
โอ
เฮ้ย้ใช่ไหม
มากูเป็นคนถามเองที่นี่อ่ะ
เอา
กูถามทั้งสองคนเลยนะ
เออได้
ขึ้นอะไรกันมา
อืม
มาบ้านกันเนี่ยมายังไงกัน
ขึ้นยานอวกาศ
มอไซค์เลย
ถามเผื่อ อะไร
เอา
เอาคุยกันเลยสองคนนะ
เอา
คุย
มึงคุยมาดิ
มาสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
มา
คุยมาสิ
โอ้โห
คุยมาสิ
ครับ
กูรอไอ้เป้เรียกไอ้อุ้มเรียกไอ้อุ้มไอ้เป้ยอมเรียกยักที
เออ เฮ้ย เฮ้ย เอาขอบเล็กขอบหนึ่ง
ไอ้เป้ไม่ชนะได้ไงวะ โอ้
ก็ฝากน้องๆ FC ทุกคนนะครับ อยากให้พวกเรา
อ๋อ
Top Channel ทำอะไรนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเนาะ แล้วก็
เนาะ
เนาะอีกแล้ว เนาะ เนาะ
นายจะเขียนคำว่านอลงไปนะ
เนาะ
เนี่ยผู้ชนะก็หน้าสดใสอย่างเงี้ยดู
ใส่หัว
เฮ้ยไม่ต้องจับ
ฮะ
มาเก็บ
นี่
เก็บ
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เอามาเก็บ
เก็บเร็วๆอ๋อ
เราจะมีคอนเทนต์หรืออะไรดีๆสนุกๆแบบนี้มาให้ชมนะครับบ๊ายบายขอตัวลาไปก่อนแล้วครับไปแล้ว
อย่าเพิ่งมือใส่
Check the mic and make sure it sound right, boy.